เรื่องเล่าชีวิตประจำวันของน้องลาเบล และเด็กชายปลาทู เช้าวันสดใส เสียงนกร้องเบาๆ ปลุกให้น้องลาเบล และเด็กชายปลาทู ลืมตาตื่นขึ้นพร้อมรอยยิ้ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลาเบลค่ะ
พวกเขารีบล้างหน้า แปรงฟัน แล้วออกไปเล่นที่สนามหน้าบ้าน
สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กชายปลาทูครับ
วันนี้อากาศดีมาก ลาเบลปั่นจักรยานสีชมพูคู่ใจ ส่วนปลาทูปั่นจักรยานล้อเล็ก
สีฟ้า
พวกเขาหัวเราะอย่างสนุกสนาน ขี่วนรอบสนามเด็กเล่นหลายรอบ จนลมพัดผมปลิว หลังจากนั้น ทั้งคู่ก็ไปที่มุมชิงช้า ทั้งสองเล่นด้วยความระมัดระวัง เพราะถ้าพลาดพลั้งไปอาจทำให้บาดเจ็บได้ แต่ทั้งสองก็หัวเราะอย่างร่าเริง เสียงหัวเราะของทั้งสองดังก้องไปทั่วสนาม ต่อมาก็ถึงเวลาสนุกกับสไลเดอร์ ลาเบลไถลลงมาด้วยเสียงหัวเราะ ส่วนปลาทูไม่ยอมแพ้ ปีนขึ้นบันไดแล้วสไลด์ตามมาติดๆ เมื่อเพื่อนๆในละแวกบ้านมาชวนเล่นบอล ทั้งคู่ก็ร่วมทีม เตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนาน เสียงเชียร์และเสียงหัวเราะทำให้บ่ายวันนั้นเต็มไปด้วยความสุข หลังจากเหนื่อยจนเหงื่อท่วมตัว ลาเบลและปลาทูชวนกันลงเล่นน้ำในอ่างพลาสติกที่สนามเด็กเล่น น้ำเย็นๆทำให้รู้สึกสดชื่น ทั้งคู่ตักน้ำใส่ขันแล้วสาดใส่กันอย่างขำขัน เย็นย่ำกลับเข้าบ้าน ก็ถึงเวลาทำความสะอาดร่างกาย ลาเบลสระผมอย่างตั้งใจ ใช้แชมพูฟองฟู ส่วนปลาทูถูสบู่จนตัวหอมสะอาด แข่งกันดูว่าใครจะสะอาดกว่ากัน เมื่ออาบน้ำเสร็จ ทั้งคู่ก็เปลี่ยนเป็นชุดนอนสุดน่ารัก ลาเบลใส่ชุดนอนสีชมพู ส่วนปลาทูใส่ชุดนอนลายสไปเดอร์แมนที่เขาชอบที่สุด กลิ่นอาหารเย็นลอยมาจากครัว พ่อกับแม่เตรียมข้าวมื้ออร่อยไว้ ทั้งสองนั่งทานพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยกันอย่างอบอุ่น พูดคุยถึงเรื่องสนุกๆของวันนี้ หลังอาหาร พวกเขาพักผ่อนด้วยการดูทีวีสักครู่ ก่อนที่ลาเบลจะหยิบสมุดการบ้านมาทำอย่างตั้งใจ ปลาทูก็นั่งอยู่ข้างๆ เปิดหนังสือภาพอ่านเงียบๆ ทั้งคู่ต่างขยันในแบบของตนเอง พอเข็มนาฬิกาชี้ที่เลข 9 ตรงเป๊ะ ก็ถึงเวลานอน ลาเบลเก็บสมุดการบ้าน ส่วนปลาทูก็วางหนังสือไว้ข้างเตียง ทั้งคู่ขึ้นเตียงห่มผ้าห่มอุ่นๆ แม่เดินเข้ามากล่าวเบาๆว่า ฝันดีนะลูก พร้อมปิดไฟในห้อง ลาเบลยิ้ม ปลาทูหาวหนึ่งที แล้วหลับตาพร้อมเสียงนาฬิกา ติ๊กตอก ติ๊กตอก คืนนี้ทั้งสองคนคงฝันดี ฝันถึงวันพรุ่งนี้ที่เต็มไปด้วยความสุขเหมือนวันนี้อีกครั้ง ราตรีสวัสดิ์ค่ะหนูๆ
นิทานจบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมติดตามนิทานเรื่องต่อไปด้วยนะคะ